สวัสดีครับเด็กๆ วันนี้เราจะมาเรียนและทำแบบฝึกหัดไปพร้อมๆกันนะครับ ในแบบฝึกหัดเล่มนี้นะครับ แบบฝึกหัดเล่มนี้มีชื่อว่า เรียนรู้จำนวนกับตัวเลข อีกครั้งหนึ่งนะครับ เรียนรู้จำนวนกับตัวเลข ทีนี้ให้เด็กๆเปิดไปหน้าที่ 8 นะครับ หน้าที่ 8 วิธีเปิดเลข วิธีเปิดแบบฝึกหัดก็คือ ให้เด็กๆสังเกตด้านบน มุมของแบบฝึกหัดนะครับ จะมีตัวเลขอยู่ และวันนี้เราจะทำในหน้าที่ 8 นี้นะครับ เลข 8 ทีนี้เด็กๆมาอ่านคำสั่งตามคุณครูนะครับ ให้เด็กๆชี้และอ่านคำสั่งตามคุณครูนะครับ โยงเส้นจับคู่ภาพ ที่มีจำนวนเท่ากัน อีกครั้งหนึ่งนะครับ โยงเส้นจับคู่ภาพที่มีจำนวนเท่ากัน โยงเส้นจับคู่ภาพที่มีจำนวนเท่ากันก็คือ ตอนแรกเรามาดูด้านซ้ายมือของเราก่อนนะครับ ด้านซ้ายมือของเราจะเป็นเด็กๆนะครับ มีจำนวนเด็กๆที่ต่างกัน ด้านขวามือจะเป็นผลไม้ ผลไม้ก็จะมีแอปเปิ้ล มีส้ม แล้วก็มะม่วงนะครับ ผลไม้ก็จะมีจำนวนที่แตกต่างกันออกไป เรามาดูกันภาพซ้ายกันก่อนนะครับ ภาพเด็กๆ เด็กๆด้านซ้ายมือภาพแรก มีจำนวนเด็กๆทั้งหมดกี่คนครับ เด็กๆมาช่วยกันนับนะครับ 1 คน 2 คน ภาพแรก จุดตรงนี้นะครับ มีเด็กๆทั้งหมดกี่คน มีจำนวนกี่คนครับ ดูมือครูครับ 2 คนด้วยกัน ทีนี้เราก็มาดูภาพด้านขวามือ ภาพด้านขวามือก็คือให้จับคู่ผลไม้ที่มีจำนวนเท่ากับเด็กด้านซ้ายมือนะครับ เมื่อกี้เด็กมีกี่คนนะครับ มีทั้งหมด 2 คนด้วยกัน ดังนั้นเราต้องมาหาภาพผลไม้ที่มีทั้งหมด 2 ลูกด้วยกันนะครับ เด็กๆคิดว่าผลไม้ชนิดไหนมีทั้งหมด 2 ลูกครับ แอปเปิลใช่ไหมครับ ไม่ใช่ ส้มใช่ไหมครับ ไม่ใช่ มะม่วงใช่ไหมครับ มะม่วงมีทั้งหมดกี่ลูกครับ มีทั้งหมด 2 ลูก ถ้ามันมี 2 ลูก เราก็โยงจากตรงนี้ไปหาคู่ที่เหมือนกัน ที่มีจำนวนเท่ากันเลยนะครับ ต่อไป ภาพต่อไป ภาพที่ 2 มีเด็กทั้งหมดกี่คนครับ เรามาช่วยกันนับ 1 1 2 3 4 มีเด็กทั้งหมดกี่คนครับ 4 คนด้วยกันนะครับ ภาพต่อไป เราก็มาดูด้านขวามือ ผลไม้ชนิดไหนมีทั้งหมด 4 ลูก แล้วก็โยงเส้นไปหาผลไม้ชนิดนั้นเลยนะครับ ต่อไปเป็นภาพที่ 3 เด็กๆก็นับจำนวนเด็กๆ และทีนี้เด็กๆก็มาดูเองนะครับว่า ผลไม้ชนิดไหนมีจำนวนเท่ากับเด็กๆของภาพนี้นะครับ หลังจากนั้นเมื่อเด็กๆโยงเส้นจับคู่ภาพกับจำนวนเท่ากันแล้วนะครับ ให้เด็กๆระบายสีให้สวยงาม ระบายสีให้สวยงาม พอระบายสีเสร็จแล้วนะครับ สุดท้ายเราจะมาทำอะไรกันครับ เราจะเขียนชื่อและชั้นนะครับ วิธีเขียนชื่อและชั้นนะครับ เดี๋ยวเราจะยกของเพื่อนเป็นตัวอย่างนะครับ เรามาดูของเพื่อนคนนี้กันนะครับ วิธีการเขียนก็คือ ไม่ต้องเขียนตัวใหญ่นะครับ ให้เขียนตัวพอดีกับบรรทัดนะครับ เพราะว่าใครเขียนตัวใหญ่มาแล้ว มันจะทำให้ซ้ำกันกับแบบฝึกหัดที่เราทำนะครับ ก็คือมันจะใหญ่เกินนะคะ เราก็เขียนตัวพอดีนะครับ โดยดูของเพื่อนเป็นตัวอย่างนะครับ เช่น เด็กหญิง พัชราภา อันนี้คือชื่อของเขานะครับ พอถึงนามสกุลนะครับ นามสกุลก็จะเว้นนิดนึง แล้วมาเขียนตรงนี้ จิตเที่ยง อันนี้คือนามสกุลของเขานะครับ อันนี้เป็นชั้นนะครับ ก็คือชั้นอนุบาล 3/3 แต่เราจะเขียนตัวย่อเป็น ออ่าง จุด 3/3 นั่นเองนะครับ หน้าต่อไปนะครับ ให้เด็กๆเปิดไปหน้าที่ 9 นะครับ หน้าที่ 9 คำสั่งเขามีอยู่ว่า วาดภาพผลส้มให้พอดีกับจำนวนเด็ก อีกครั้งหนึ่งนะครับ วาดภาพผลส้มให้จำนวนพอดีกับเด็ก ก็คือ ตอนแรกเรามานับกันก่อนนะครับว่าเด็กๆมีทั้งหมดกี่คน 1 คน 2 คน 3 คน ดังนั้นเราต้องวาดผลส้มให้เท่ากับตัวเด็กนะครับ ก็คือทั้งหมด 3 ผลด้วยกันนะครับ โดยจะให้เด็กๆวาดตรงช่องสี่เหลี่ยมนี้นะครับ เมื่อวาดเสร็จแล้ว ก็ให้เด็กๆระบายสีให้สวยงามนะครับ หลังจากนั้นก็เขียนชื่อนามสกุลและชั้นของตัวเองเหมือนเดิมนะครับ